สวัสดีครับ BarBar Bar ก็มาชวนคุณผู้ชมทำค็อกเทลกันที่บ้านอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งค็อกเทลที่ผมจะทำในวันนี้ มันก็อยู่ในแก้วนี้นะครับผมเป็นค็อกเทลสีชาอ่อนๆแบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าใครรู้จัก Long Island Iced Tea นะครับ เจ้าตัวนี้มันก็เป็นญาติกันเลยนะครับ ชื่อของมันก็คือ Long Beach Iced Tea ครับผม ถ้าพูดถึง Long Beach Iced Tea นะครับ แน่นอนเป็นค็อกเทลที่ twist มาจาก Long Island Iced Tea นะครับ ซึ่งส่วนผสมต่างกันไม่มากเลยครับ แค่อย่างเดียวเองครับ เปลี่ยนจากโคลามาเป็น Cranberry Juice นะครับอ่ะส่วนผสมที่เราต้องเตรียมมีอะไรมั่งครับ ก็มีจินนะฮะ รัมครับผม วอดก้า เตกิล่า แล้วก็เป็น Triple Sec นะครับ แล้วก็ มะนาวนะครับ น้ำมะนาว ส่วนนี้จะเป็นน้ำเชื่อมนะครับ สุดท้ายเลยก็คือ Cranberry Juice นะครับผม ส่วน garnish จะตกแต่งด้วย ผมจะใช้เป็นเปลือกเลมอนนะครับ หั่นอย่างนี้เลย แก้วก็เป็นแก้ว long drink นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใส่จินนะครับผม สิบห้ามิลลิลิตร ครับ ตามด้วยรัมนะครับ สิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็วอดก้านะครับ ตามไปติดๆนะฮะ สิบห้ามิลลิลิตร เช่นกันครับ ส่วนตัวที่สี่ก็จะเป็นเตกิล่านะครับ สิบห้ามิลลิลิตร สปิริตตัวสุดท้ายก็เป็น Triple Sec นะครับ สิบห้ามิลลิลิตร ครับผม ตามด้วยน้ำมะนาวนะฮะ สิบห้ามิลลิลิตร ครับ น้ำเชื่อมก็ สิบห้ามิลลิลิตร เหมือนกันครับ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งนะครับ พร้อม shake เลย เสร็จแล้วเราก็รินใส่ในแก้ว long drink นะครับ ที่เราใส่น้ำแข็งเตรียมไว้แล้ว แล้วเราก็ top ด้วยน้ำแคนเบอรี่ข้างบนเลยครับ สุดท้ายเราก็ตกแต่งด้วยเปลือกเลมอนนะครับ twist ลงไปเลย แค่นี้คุณก็จะได้ Long Beach Iced Tea ไปทำกันที่บ้านแล้วนะครับผม